สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะ พร้อมนะคะขับไล่มดไล่แมลงนะคะคุณนายตื่นสายของเราที่ไม่สวยไม่งามนะคะต้นเหลืองต้นโทรมนะคะไม่ออกดอกให้เราเห็นเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงคุณนายตื่นสายด้วยสูตรนี้เลยนะคะเป็นสูตรง่ายๆนะคะที่คุณผู้ชมก็ทำได้เช่นกันนะคะบำรุงแล้วนะคะคุณนายตื่นสายของเราก็จะมีดอกที่สวยๆงามๆนะคะ เริ่มที่จะมีดอกให้เราเห็นแล้วนะคะคุณผู้ชมอันนี้ยังไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่นะคะ แล้วบำรุงด้วยสูตรนี้แล้วนะคะจะออกดอก ให้คุณผู้ชมเห็นเพียบเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ออกดอกเร็วลำต้นแข็งแรงแล้วก็มีใบที่เขียวงามนะคะออกดอกเต็มกระถางเลยนะคะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้เลยค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นนะคะซุปนะคะซุปก้อนต้มยำค่ะคุณผู้ชมซึ่งนะคะในซุปก้อนต้มยำของเรานะคะก็จะมีเครื่องเทศนะคะจากธรรมชาติต่างๆนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อคนเราแล้วก็ต้นไม้นะคะคุณผู้ชม นอกจากนะคะซุปก้อนของเรานะคะก็จะมีนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะช่วยเร่งบำรุงรากนะคะเร่งการแตกรากเร็วนะคะบำรุงรากให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ยังจะมีน้ำตาลเล็กน้อยนะคะซึ่งจะเป็นส่วนผสมนะคะ น้ำตาลนะคะก็จะช่วยบำรุงรากของเราให้แข็งแรงนะคะคุณผู้ชม แล้วเครื่องเทศของเราก็จะมีเช่น พริกนะคะพริกเป็นบางส่วนนะคะซึ่งพริกนะคะจะช่วยขับไล่มดไล่แมลงนะคะศัตรูพืชต่างๆได้ดีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เครื่องเทศซุปก้อนนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่วีจะแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นเครื่องเทศต้มยำนะคะซึ่งก็จะมีสารอาหารต่างๆมากมายนะคะที่อยู่ในซุปก้อนของเรานะคะคุณผู้ชมนี่จ้า ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำยาล้างจานนะคะซึ่งน้ำยาล้างจานก็จะเป็นสารจับใบนะคะจับเกาะนะคะซึ่งจะช่วยไล่มดไล่แมลงพวกเพลี้ยนะคะต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะสามลิตรนะคะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะแม่วีก็จะนำนะคะซุปก้อนต้มยำของเรานะคะใส่นะคะภาชนะอะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชมใส่แก้วก็ได้นะคะแล้วให้คุณผู้ชมนะคะเติมน้ำอุ่นลงไปนะคะเพื่อที่เราจะละลายสารอาหารออกมาให้เยอะที่สุดนะคะ ค่ะคุณผู้ชม จากนั้นแม่วีก็จะมาละลายเลยนะคะ ละลายซุปก้อนของเรานะคะคุณผู้ชมคนให้ละลายเลยนะคะน้ำอุ่นนะคะก็จะช่วยนะคะเสริมนะคะให้แร่ธาตุของเรานะคะละลายออกมาให้เยอะที่สุดนะคะที่เราจะนำไปนะคะบำรุงต้นไม้ของเรานะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะคนให้ละลายเลยนะคะนี่ค่ะ เมื่อเราคนละลายแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำไปเติมนะคะในน้ำเปล่าของเราสามลิตรนะคะ แล้วให้คุณผู้ชมนะคะเติมน้ำยาล้างจานลงไปนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เป็นสารจับใบจับเกาะนะคะช่วยไล่มดไล่แมลงได้เป็นอย่างดีนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เขย่าเล็กน้อยนะคะเพื่อผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำไปบำรุงนะคะฉีดพ่นนะคะคุณนายตื่นสายได้เลยนะคะคุณผู้ชม แม่วีก็ใช้สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะคะฉีดไล่มดไล่แมลงตรงกระถางด้วยนะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยนะคะ แล้วก็บำรุงดอกด้วยค่ะบำรุงลำต้นบำรุงใบนะคะให้เขาเขียวงามตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมเมื่อเขียวงามรากแข็งแรงลำต้นแข็งแรงนะคะดอกของเขาก็จะออกดอกดีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ฉีดพ่นไปเลยนะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะคุณผู้ชมบำรุงบ่อยๆนะคะเราก็จะได้นะคะคุณนายตื่นสายไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงามเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะคุณผู้ชมก็ทำตามได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะบำรุงแล้วนะคะไล่มดไล่แมลงนะคะ เมื่อคุณผู้ชมใช้สูตรนี้บ่อยๆนะคะบำรุงเพียงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะคุณนายตื่นสายของเรานะคะก็จะได้ค่อยๆออกดอกมานะคะก็จะ เริ่มมีลำต้นที่เขียวงามนะคะใบที่เขียวงามให้คุณผู้ชมนะคะไม่เฉพาะแต่ไม้ดอกไม้ประดับนะคะพืชผักสวนครัวนะคะบำรุงได้เลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะแล้วเมื่อเราบำรุงด้วยสูตรนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูสิคะคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ของแม่วีนะคะก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมออกดอกเยอะเลยค่ะแล้วก็มีลำต้นที่อวบนะคะแล้วก็มีใบที่เขียวงามค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า นี่เลยค่ะคุณผู้ชมผลงานที่ได้นะคะได้บำรุงไว้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ